รีวิวใช้จริงสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวยาสีฟันที่แพงที่สุดในชีวิตที่ผมเคยใช้นะ อันนี้คือตัว Dentiste Premium White ปกติเคยรีวิว Dentiste ที่เป็นเวอร์ชัน Original ปกติไปแล้ว อันนั้นก็ว่าแพงแล้วนะ เจอตัวนี้เข้าไปก็แพงเข้าไปอีกนะครับ เพราะว่ามันเป็น ตัวที่ ช่วยให้ฟันขาว นี่นะครับ แพ็กเกจเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย ดูพรีเมียมมากๆ สาเหตุที่ซื้อก็คือต้องเล่าก่อนว่าผมเพิ่งไป ฟอกสีฟันมานะ ฟอกสีฟันก็คือทำให้ฟันมันขาวขึ้น ด้วยการฟอก โดยไม่ทำลาย ชั้นเคลือบฟัน ไม่แน่ใจว่าใช้ศัพท์ทางการแพทย์ถูกไหม แต่หมายถึงว่ามันฟันของคนเราเนี่ยมันจะมีชั้นเคลือบ ผิวฟันอยู่ ซึ่งไม่ควรไปถูกทำลายนะ การฟอกฟันก็คือทำให้ขาวขึ้นโดยไม่ทำลายชั้น การทำให้ฟันขาวขึ้น เราต้องบอกกันว่าทำไมฟันเหลือง ฟันเหลืองก็เกิดได้หลายสาเหตุ อาจจะเป็นกรรมพันธุ์ อาจจะเป็น ฟันมีปัญหาเรื่องรากฟัน เขาเรียกว่า รากฟันเสื่อม เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ทำให้ฟันมันผิวคล้ำมีปัญหาเรื่องรากฟันอะไรอย่างเงี้ย หรือกินชากาแฟน้ำ ซอสอะไรที่มันสีเข้มเบอร์รี่อะไรต่างๆ แล้วมัน ไปโดนฟัน หรือการดูดบุหรี่ก็เหอะทำให้ฟันเหลือง ของผมเนี่ยหนักๆจะเป็นเรื่องการ กินชากาแฟ ซึ่งปกติผมกินก็จะไม่ใส่น้ำแข็ง แล้วก็ กระดกเลย ซดเลย ซึ่งมันก็จะโดนฟันหน้ามันก็จะเหลืองใช่ไหม ผมก็เลยต้องไป ฟอกสีฟัน ซึ่งการฟอกสีฟันเนี่ยมันก็มี ต้องบอกว่าการทำให้ฟันขาวมันมีหลายวิธี ฟอกสีฟันคือวิธีหนึ่ง จะฟอกที่โรงพยาบาลคลินิกก็ได้ ให้ทันตแพทย์ทำให้ ให้เจ้าที่ทำให้ หรือเอากลับมาฟอกเอง เป็นชุดฟอกสีฟัน เป็นเซตฟอกสีฟันกลับมาทำที่บ้านก็ได้ ซึ่ง แล้วแต่ความสะดวก แต่ผมอยากจะ ฟอกและจบภายใน1ชั่วโมงนั้นเลย ให้ฟันขาวขึ้นเลย การฟอกก็คือวิธีหนึ่ง หรือการที่ใช้ยาสีฟัน ที่เป็นสูตรขาวเนี่ย ฟันขาวเนี่ย มันก็ ทำให้ฟันขาวขึ้นได้ แต่ก็จะใช้ระยะเวลา มากกว่า แล้วก็หลังจากการฟอกสีฟันเนี่ย เขาก็จะมีข้อห้ามว่าห้ามดื่มชากาแฟ อาหารสีเข้มอะไรต่างๆ นะครับ แล้วก็ คือถ้ามันเสียวฟันเนี่ย เป็นไปได้ว่าช่วงแรกอาจจะเสียวฟันจากการฟอกสีฟัน ก็ใช้ยาสีฟันที่ลดเสียวฟันก็ได้ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย มันก็เป็นยาสีฟันที่ ช่วยลดอาการเสียวฟันด้วย มันมีความเป็น Dentiste อยู่ คือยังมีความ กำจัดเรื่องแบคทีเรียเรื่องต่างๆที่เขาถนัดนะในการที่จะแบบ ตื่นเช้ามาแล้วปากหอมอะไรเงี้ยมันก็จะมีความ ดูแลฟันอยู่ มันเป็นการ มีส่วนผสมที่ทำให้ฟันขาวโดยไม่ได้ทำลายชั้นเคลือบผิวฟันนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันมีสารชื่ออะไรบ้างซึ่งชื่อก็เป็นเรื่องนึงแต่ว่าให้เข้าใจก่อนว่ามันมีอะไรและมีส่วนผสมเหล่านี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้น ซึ่งนี่สำคัญมากในการที่จะไม่ทำลายชั้นผิวฟัน มันยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติสมุนไพรอะไรต่างๆที่ยังดูแลเรื่องฟันเรื่องแบคทีเรียเรื่องกลิ่นปากเรื่อง ความชุ่มชื่นอะไรต่างๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น พรีเมียมที่ แพงที่สุดที่ผมเคยใช้แต่ว่าจำเป็นช่วงนี้ก็เลยเนี่ยเพิ่งฟอกสีฟันมาแล้วไม่อยากให้มันกลับมาเหลืองเร็วก็ทำตามที่แพทย์แนะนำต่างๆงดอาหารอะไรต่างๆสีเข้มชากาแฟบุหรี่ไม่ดูดอยู่แล้วเลิกไปแล้วนะฮะ แล้วก็ยาสีฟันก็เป็นปัจจัยหนึ่งผมก็เลยใช้ตัวนี้ด้วย มันจะได้ขาวขึ้น คงความขาวไว้ด้วยนะครับไม่ทำให้มันกลับ มาเหลืองเร็วอะไรเงี้ยจริงๆแล้วของผมไม่ได้เหลืองมากแต่แค่รู้สึกตัวเองรู้สึกว่าเหลืองเพราะฟันทุกคนมันจะมีความเหลืองสว่างอยู่แล้วตามธรรมชาติ แต่ถ้าเกิดว่า มีปัจจัยมากระตุ้นมันก็จะเหลืองมากขึ้นอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเหลืองตอนที่ไปหาทันตแพทย์เขาก็บอกว่ามันก็ ปกติระดับหนึ่งนะจะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ผมก็อยากลองทำให้มัน ขาวขึ้นแต่มันก็แล้วแต่เนื้อสีของฟันแต่ละคนด้วยนะว่าทำออกมาแล้วเนี่ยมันจะ เป็นยังไง เพราะบางคนมันก็ทำออกมาก็เห็นผลเลยว่าขาวขึ้นเยอะบางคนก็อาจจะสว่างขึ้นมาระดับหนึ่งของผมก็สว่างขึ้นมาระดับหนึ่ง แล้วก็จะใช้ตัวนี้ด้วยนะครับในการที่จะ ทำให้ฟันมันขาวขึ้นไว้นะฮะ ใช้วันละ2ครั้งเหมือนยาสีฟันปกติเลย ซึ่งไอตัวเนื้อเนี่ย เปิดไม่ออกมีมือเดียวอ้าว ตัวเนื้อ มันจะเป็นสี เหมือนเจลสีฟ้าๆไม่โฟกัส เนี่ยเหมือนเจลสีฟ้าๆนะ นี่เหมือนเจลสีฟ้าๆ ปกติมันไม่ค่อยชินนะยาสีฟันที่เป็นเจลอย่างนี้ ปกติจะเจอพวกยาสีฟันเด็กใช่ไหมที่เป็นเจล แต่ว่าเปิดปิดยากหน่อยเปิดปิดยากหน่อยแล้วก็ ตรงหัวเนี่ยฮะ มันจะมีเหมือน เขาเรียกว่าเงี่ยงถอดรหัส ต้องเอาตัวเนี้ย ไปบิดเพื่อเปิดปลายขวดนะครับอันนี้เปิดไปแล้วไง ต้องเอาตัวนี้ไปครอบแล้วบิด เพื่อเปิดปลายขวด ไม่รู้ทำไมนะมันทำไมทำให้ยาก <laughs> อันนี้ไม่เข้าใจ อันนี้งง เดี๋ยวมาดูรายละเอียด ของสินค้า ผมซื้อจาก Dentiste Official Store นะครับ มันก็จะได้ของแท้แน่นอนนะฮะ เดี๋ยวนี้หลอนนะอะไรมันก็ทำเป็นของปลอมได้หมด อะไรที่มันแบบเนี่ยของใช้ ยาสีฟัน แชมพูอะไรเงี้ยคือ มันก็ ทำแพ็กเกจเหมือนเขาอ่ะมันก็คือก๊อปปี้ทำแพ็กเกจเหมือนเขาอ่ะแล้วบางคนไม่รู้อ่ะว่ามันจริงหรือปลอมหรือเราเองจะรู้ได้ไงสมมุติว่าคุณไม่เคยใช้ Dentiste ตัวนี้คุณจะรู้ได้ไงว่าปลอมหรือจริงใช่ไหมสมมติคุณบีบออกมาเป็นสีฟ้าๆเหมือนกันอะไรเงี้ยคุณก็ไม่รู้รสชาติของมันเพราะว่าอันเก่าก็ไม่เคยใช้เพราะอันนี้เป็นครั้งแรกอย่างเงี้ยมันยาก เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าซื้อที่เป็น Official Store น่าเชื่อถือ จะของ Dentiste ก็ได้ วัตสัน บูธ บิวทิเลียมอะไรก็ได้เอาให้น่าเชื่อถืออ่ะOfficial Store เป็นพวกมอลล์หรือร้านแนะนำก็เป็นร้านที่แบบคุณเชื่อใจได้จริงๆตรงนี้มันก็จะมีส่วนลดด้วยที่สำคัญ เดี๋ยวมาดูไอ้พวกสารที่พูดถึงอ่ะ อันนี้เขาบอกจะเห็นผลภายใน 14 วัน 2 สัปดาห์นะ เนี่ยปัญหาที่ทำให้ฟันเหลืองคือดื่มชากาแฟบุหรี่ เบอร์รี่พวกสีเข้มไวน์ นี่ครับเขาก็ยังคงความเป็น Dentiste คือเรื่องลดกลิ่นปากเพิ่มความชุ่มชื่น ด้วยส่วนผสมของธรรมชาติต่างๆลมหายใจหอมสดชื่นอ่ะ นี่คือสารที่อยู่ในยาสีฟันหลอดเนี่ยมันมีอะไรบ้างดูจากข้างบน นาโนไฮดรอก อะไรวะอ่านว่าอะไรวะ พาไทต์อะไรวะ ก็คือช่างมันซ่อมแซมรูผิวของชั้นเคลือบฟัน ให้เต็มมากยิ่งขึ้นเหมือนได้ผิวฟันใหม่ที่เงางามนี่มันเข้าไปซ่อมมันเคลือบด้วยนะมันไม่ได้ไปกัดหรือเป็นกรดที่ไปทำลายฟัน ไปทำให้ชั้นผิวฟันออกเพื่อให้ขาวขึ้นไม่ใช่นะครับมันไปซ่อมแซมด้วยนะครับ ซ่อมแซมรูผิวของชั้นเคลือบฟันเนี่ย ดูความล้ำของมัน ล้ำความล้ำ PVP นี่ย่อมาจากเนี่ย โพลีลีนอะไร ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือเสริมประสิทธิภาพ ในการขจัดคราบฟันร่วมกับสารขัดฟัน และทำความสะอาด ทำให้ฟันสะอาดสดชื่น ขาวอย่างเป็นธรรมชาติอันนี้ ข้อสุดท้ายคือขจัดพวกคราบพลักก็คือคราบขี้ฟันนั่นแหละ สารขัดฟันที่มีขนาดไมโคร จึงทำให้ฟันขัดฟันให้ขาวได้โดยไม่ต้องทำร้าย ผิวเคลือบฟันเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จะเห็นแล้วว่าเห็นความสำคัญแล้วว่าโอเคส่วนประกอบของมันเนี่ย มันดียังไง แล้วที่สำคัญก็ มีเรื่องของการไม่เสียวฟันด้วยนะเพราะว่าตอนที่จัดฟันใหม่ๆมันอาจจะมีอาการเสียวฟันได้อยู่ ถ้าคนที่รู้สึกว่าโอเคแล้วกับฟันขาว ก็อาจจะใช้ยาสีฟันที่เป็นประเภทแบบ ลดอาการเสียวฟัน ก็มีหลายยี่ห้อนะ ที่เราคุ้นๆก็อย่างนั้นก็ได้นะครับ หรือคนที่ไม่มีอาการเสียวฟันหลังจากการจัด ฟอกสีฟันก็ แล้วแต่ แต่ที่ผมใช้ก็คือผมอยากจะคงความขาวไว้ แล้วก็เพิ่มความขาวไปเรื่อยๆด้วยนะฮะ ก็เลยใช้อันเนี้ย เช้าแล้วก็ก่อนนอน หมายถึงตื่นมาแล้วก็ก่อนนอน แต่ระหว่างวันน่ะ ในช่วงที่เพิ่งฟอกสีฟันใหม่ๆ มันควรทำความสะอาดฟันบ่อยๆ หลังจาก กินข้าว กินเครื่องดื่มอะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้มีสารอะไรมันติดอยู่ที่ฟัน แล้วทำให้ฟันเหลืองเร็วอะไรเงี้ย ผมก็อาจใช้ ยาสีฟันปกติในการแปรงระหว่างวันก็ได้นะครับ เพราะว่านี้มันแพง <laughs> นั่นแหละ โอเค ก็เพจรีวิวใช้จริงขอบคุณมากนะครับ ถ้ามีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นของที่ผมใช้จริงๆ อย่างเงี้ย ก็จะมาแชร์มารีวิวกันไว้ นะ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้คุณเข้าไปดูราคาเองแล้วกันว่ายังไงนะ <laughs> แนะนำให้ซื้อช่วงที่ มีโปรวันเลขเบิ้ลอะไรต่างๆ 55 66 77 มีทุกเดือน หรือเพจหรือ mid month ก็คือวันที่ 15 รออีกไม่กี่วันก็ payday ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 5 ของอีกเดือนหนึ่งคือ มันมีทุกวันนะโปรโมชั่นคุณเข้าไปเก็บโค้ดไว้นะครับ แล้วก็ คุณจะได้ส่วนลด สูงๆอาจจะ 20% เลยก็ได้นะ ก็ลองดู สำหรับเพจรีวิวใช้จริงก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยครับสวัสดีครับ